สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการแกะกล่องนะครับ เป็นไมค์ Condenser นะครับ ยี่ห้อ เอส อี X หนึ่ง A นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอคู่มือนะครับ เอส อี Electronic นะครับ นี่ครับคู่มือก็จะมีตามนี้นะครับ ส่วนเปิดมาอีกก็จะเจอนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับ เอส อี นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันต่อนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นตัวไมค์นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ หุ้มพลาสติกมาอย่างดีนะครับ นี่ เอส อี นะครับ นี่นะครับ ครับ อันนี้เป็นตัวไมค์นะครับ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในกล่องก็จะมีเนี่ยครับ คอจับไมค์นะครับ ภายในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ นะฮะ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์รอบๆกันนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะตัวไมค์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอส อี X หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ